ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox ใน map Blox Fruits นะครับ ก็ในวันนี้นะฮะผมจะมาล่าค่าหัวนะครับ ขึ้น ยี่สิบเอ็ม ครับผมนี่ คือตอนนี้ผมก็อยู่ที่ สิบเก้าจุดแปด นะครับผมก็คืออีก สองแสน เท่านั้นนะครับ การล่าครั้งนี้นะผมก็จะล่าด้วยเซตสายดาบนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยผลสายฟ้าก่อนเลยนะครับนี่โอ้โหนี่แบตเตอรี่เต็มเลยนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าอัพเต็มไปเพื่ออะไรนะผมสุดท้ายผมก็เล่นเป็นสายดาบนะ แถมยังเล่นไม่ค่อยเป็นด้วยนะครับผมยังแบบมือมือฝึกหัดเล่นอยู่เลยนะครับ ซึ่งใครที่ดูแล้วรู้สึกขัดหูขัดตาขัดใจก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมยังแบบกากไก่อยู่เลยครับเออยังเล่นไม่คล่องเลยนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็ล่าไปเรื่อยๆของเรานะครับผมแบบชิวๆสบายๆนะครับแล้วก็ตามมาด้วยนี่เลยนะครับผมดาบคู่โอเด้งนะครับดาบประจำตัวของผมอยู่แล้วนะฮะแทบไม่เปลี่ยนนะครับผมเพราะว่าเล่นเป็นอยู่ดาบเดียวนะ ไม่ใช่นะฮะเอ๊ะหรืออาจจะจริงก็ไม่รู้สินะ ส่วนหมัดนะครับผมก็เป็นหมัด God เลยนะหมัด God Human นะครับแล้วก็ปืนกีตาร์บุ๊กนะครับผมเอาไว้ stun หรือว่าดูดเลือดนั่นเองนะฮะอ่ะให้ดูอีกรอบเผื่อใครไม่เชื่อว่าผมเล่นสายดาบจริงๆนะนี่เลยอือหือชัดเจนนะสายดาบเน้นๆเลยนะครับเออสวอตสวอตนะครับเออโอเคก่อนที่จะไปเริ่มล่ากันเนี่ยก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับผมใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เอ้ยอืมเอางี้ดีกว่า คือตอนนี้ผม สิบเก้าจุดแปด ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะล่าโลกสามนะครับผมที่ผมอยู่ตอนนี้นะ ให้ถึง สิบเก้าจุดเก้า นะฮะ และพอเหลืออีก หนึ่งแสน ผมจะไปล่าต่อที่โลกสองนะครับ นี่ให้มันครบๆไปเลยนะครับ มันจะได้ไม่น่าเบื่อนะครับ เอ้ยหรือมันน่าเบื่อ เออเออเอาช่างมันดีกว่าล่าดีกว่านะครับผม <laughs> ก็สำหรับใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่แล้วกำลังคอมเมนต์ว่าแบบ เฮ้ยทำไมพี่ชอบตบแต่คนที่อ่อนกว่าอะไรอย่างงี้ทำไมไม่ตบที่แบบคนที่เก่งกว่าหรือฝีมือเท่ากันนะครับ ผมก็พูดตรงนี้เลยว่ามันง่ายครับ <laughs> มันล่าง่าย แล้วทำไมผมต้องไปล่ากับคนที่แบบว่ามันตึงๆล่ายากๆด้วยแบบใช้เวลานานๆเลยผมไม่เข้าใจนะครับเผลอๆผมพลาดขึ้นมานี่ก็เสียค่าหัวอีกโอ้มันคุ้มไหมเนี่ยไม่เป็นไรก็ว่าๆไปเถอะผมไม่สนใจครับ <laughs> เพราะผมเชื่อว่าคนที่ล่าค่าหัว Blox Fruits เนี่ยก็น่าจะคิดแบบผมเนี่ยเป็นส่วนใหญ่แน่นอนก็คือชอบตบคนที่อ่อนกว่านะครับ แต่โอ้นี่ก็กลางๆอยู่เนี่ย ห้าเอ็ม เดี๋ยวลองดูนะครับผลโมจิซะด้วยเย็ดเข้ไหวปะวะเนี่ย เปิดเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาจริงนะผมก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยไม่ค่อยได้เล่น <laughs> เอ้าเฮ้ย what the fuck มันเป็นอย่างงี้อุ้ย หูหูมาไม่ซุ่มไม่เสียงกูเนี่ยมาไม่ซุ่มไม่เสียงเขาเลยอยู่ดีก็เปิดเขาก่อน แล้ว เอ้า เฮ้ยตายไหม อุ้ยโดนด้วย อ้าว อุ้ย ฮู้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  เฮ้ย เอ้าได้เฉย แปลงร่างอืมสวยมีเผาวีซีให้แปลงก็ต้องแปลงสิครับเฮ้ย โบะเอ้าไม่โดน <laughs> หูยหูยมาทีเผลอนะโมจิแน่ตอนกูสู้แบบแรกๆมึงไม่มาแต่พอเขาใกล้ตายมึงค่อยมาโมจิเอาหายอ๋ออยู่นู่นข้างบนฮึบ โป้งหุยโดนด้วย โอ้โห โคตรแม่นเฮ้ยนี่ขนาดไม่ค่อยได้เล่นนะครับเนี่ยใครที่ติดตามผมอยู่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ cast Blox Fruits เลยนะครับเออไม่ได้เก่งอะบอกเลยกูฟลุกไอ้สัสจบคลิปนี้ไปไม่ต้องมาท้านะหนึ่งหนึ่งอะกูไม่รับเออบอกเลยกูไม่รับกลัวคนครับผมไม่สู้คนละเอ้าเพื่อนทำไมไม่ลุยต่อแล้วอะเอาหายหมดเลยน้ำแข็งเมื่อกี้โมจิเมื่อกี้หายเลย <laughs> หายไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเซิร์ฟใหม่ก็ได้ครับนี่ไงใครเนี่ยวิ่งออกมาแล้วเนี่ยเปิดปะเนี่ย อ๋อเปิดนี่ว่า โอ้เวน skill C ผมไม่มีนี่หว่า ใจเย็นนะครับ บึ๊บโอ้ยไม่โดนว่ะ เอานี่ไปก่อน <laughs> หยอดไปหยอดไปเอา เฮ้ย โอ้โหมันหลบได้หมดเลยเอาไม่เอาเราโดนเฉย เอานี่ไป เอาไม่ตายเหรอ What นี่นี่นี่ไม่ตาย ไม่ตายไม่ตายเออ เอานี่ไปแดกครับพี่ ปุ้มเอาไม่โดนโอ้โหเราไปสกไกลเลยจะสู้ก็สู้พี่ครับอย่าถอยครับมันขี้เกียจไป <laughs> มันขี้เกียจไปหาพี่เข้าใจไหม นี่นี่โยนมาโยนกลับไม่ไม่โกงไม่โกงอะไรเขาทำอะไรวะ เอานี่ไปเออเล็งอยู่นั่นแหละ เอ้าเม่ง ปึ๊บ โอเคสวย เอาได้เว้ยได้เว้ยได้ <laughs> เหมือนผมไปรัดเขาอะ ผมผมงงไปหมดแล้วอะไรคือยังไงมันจะเอายังไงสักอย่าง เอาที่นี่ก่อนเลยแล้วกัน เห็นเต็มเต็มอย่างนี้แม่งโดนขัด โอ้ย เอานี่ไปแดก อืมตายไหมสวยครับมาอย่าลุมก็พอขอทีละตัวได้แต่อย่าลุม <laughs> สวยครับ โอ้ชิต ทำไมผมโดนไปด้วยเนี่ย โอเค โอเค ได้หนึ่งว่ะ ฮึบโอ้โหมันเดือดอย่างงี้วะเนี่ย อ้าวโอเคเอามังกรก่อนก็ได้มา อ้า หุย <laughs> อึ๊บสวย ปัง โอ้โหกูพุ่งไปข้างหน้าแต่มึงขึ้นข้างบนโอ้ขอบคุณมากดาบโอเด้งมึงช่างเป็นลูกรักกูจริงๆ โอ้ย อึ้อ้าอ้าวอ้าวยืนนิ่ง ยืนนิ่งทำไม อ๋ออ๋ออ๋ออุ้ยเมื่อกี้เหมือนผมเห็นใครเลือดน้อยใครเลือดน้อยใครเลือดน้อยเมื่อกี้ใครเลือดน้อย โอเคแลกกัน แลกกัน แลกกัน ถามจริงเออสามรับสามได้หนึ่งโอ้ยอึดเกิน ฮึบเอ้าสวยดิ อืม ไม่โดน โอ้ fuck กูโดนเลย ว้าว คนมันเลยสามนับสามได้หนึ่งเหี้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยชลมุนชิบหาย ตอนแรกเหมือนจะมาแค่สองสามคนไม่ใช่เหรอทำไมตอนนี้มัน วุ่นวายกันเหลือเจอเจิน เอ้า ฆ่าได้แล้วโอเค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 ผมว่าผมพอดีกว่าผมพอดีกว่าไอ้เหี้ยเล่นเพลินจัด สิบสามเอ็ม มาไง สิบสี่เอ็ม มาไง <laughs> เกือบไปแล้วคือตอนนี้ดูอีกทีผม สิบเก้าจุดเก้า ไปแล้วเว้ยไม่รู้ด้วยว่า สิบเก้าจุดเก้า ตอนไหนก็อย่างที่ต้นคลิปบอกนะครับผมถ้าเกิดผม สิบเก้าจุดเก้า แล้วเล่นอีกหนึ่งแสนผมจะไปล่าต่อที่โลกสองครับผมงั้นก็ไปกันเลยครับโอเคตอนนี้เราก็มาอยู่โลกสองไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมล่าต่อเลยแล้วข้างหน้านี้เหมือนจะเป็นผลพิษเปล่าวะ <laughs> เห็นลังละโอ้โหว่าใช่ใช่เลยนะฮะขอเล่นด้วยคนนะครับ อุ้ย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 โอ้โหโอ้โห รุนแรงรุนแรง บึ้ม หลบท่านอีกปะโถ ยูฮู โอเคแลกกัน โอเคสวยแปลงร่างไปหนึ่งรอบนะครับนี่ <laughs> กูว่าละกูว่าละท่าทางไอ้นี่มันมาแปลกๆ โดนไหมสวย <laughs> โอ้โห ไม่ได้โปรล็อกเป้านะครับมันฟลุกมันฟลุกนะครับ ไอ้ยี่โดนได้ไงวะสัตว์เล่นเองยังองเองไอ้ยี่โดนได้ไงวะโทษทีพี่ที่โหดไปอะครับ เฮ้ยพี่สามคนตรงนั้นน่ะอยู่นิ่งๆดิผมจะเอาขาหัว อืมนั่นแหละสวยผมต้อง ยี่สิบเอ็ม ให้ได้ในวันนี้เข้าใจไหมเอาเยี่ยกูเป็นอะไรเนี่ยอ๋อลืมเผาเผา เผาอะไรเขาเรียกเผาอะไรเผาใส่บ้องอ่ะเออ บึ้มเฮ้ย โดนไหมโดนไหมโดนไหมสวยได้ มานี่เลยคนพระ แป๊บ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 กูลนอะไรเนี่ยอยู่ดีก็ลนอืม อือ อือ สวย แปลงร่างสิครับจังหวะนี้มาตาผมแปลงร่างแล้วนะพี่รอด้วย รอด้วย เข้าใจไหม อืม นี่ ไม่ต้องไปผมบอกแล้ว ยิงทำไม ยิงแล้วได้เพื่ออะไร <laughs> ไอ้ผมแปลงร่างอยู่พี่ทำอะไรผมไม่ได้หรอกครับเพราะผมเผาเงือกสุดแข็งแกร่ง เข้าหัวกูมา กู ยี่สิบ เอ็ม วันนี้กูต้อง ยี่สิบ เอ็ม ไอ้สัตว์ ยี่สิบ เอ็ม ยังเนี่ยเอ้า ยี่สิบ เอ็ม แล้ว yes เออ ยี่สิบ แล้ว มาทำไม มาทำไมมาเพื่ออยากเสียค่าหัวเหรอไอ้น้อง เอามึงเปิดกูอ่าได้เลย ได้เลยน้องนี่สามนับสามปลาอีกตัวขอบคุณครับนี่ผมมารยาทดีเจให้ค่าหัวแล้วก็ขอบคุณครับโคตรกวนตีนเลยมิ่ง โอเคเฮ้ยกูไม่สู้แล้วกูไม่ได้ค่าไม่ได้ค่าหัวเหนื่อยเปล่าเออไม่สู้หรอกไม่สู้หรอกเสียเวลาครับเสียเวลาครับผมโอ้ อู้ ไอ้เหี้ยกูกวนตีนจัดเลย ยี่สิบ เอ็ม แล้วกูชิวแล้วตอนนี้อืมมาเออ มาเฮ้ยเดี๋ยวรู้สึกว่า ใช่ไหมอ๋อใช่จริงด้วยโอเคโอเคพอแล้วไม่สู้ไม่สู้แล้วโทษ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 ไม่ตั้งใจมาเลื่อนอะไรหรอกนะเราแค่มาล่าค่าหัวเฉยๆนะเพื่อนโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like subscribe แชร์ผมด้วยนะครับผม ก็ดีใจนะ ยี่สิบ เอ็ม ได้สักทีนะโอ้โหก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย Yes.